มาถึงข่าวดี ข่าวดีวันนี้จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 12 ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นประชาชนมากมายจึงเสด็จขึ้นบนภูเขา เมื่อประทับแล้วบรรดาศิษย์เข้ามาห้อมล้อมพระองค์ พระองค์ทรงเริ่มตรัสสอนว่า ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ผู้เป็นทุกโศกเศร้าย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับการปลอบโยน ผู้มีใจอ่อนโยนย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับแผ่นดินเป็นมรดก ผู้หิวกระหายความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะอิ่ม ผู้มีใจเมตตาย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับพระเมตตา ผู้มีใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุข เพราะเขา จะได้เห็นพระเจ้า ผู้สร้างสันติย่อมเป็นสุข เพราะเขาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา ท่านทั้งหลายย่อมเป็นสุข เมื่อถูกดูหมิ่นข่มเหงและใส่ร้ายต่างๆนานาเพราะเรา จงชื่นชมยินดี เพราะบำเหน็จรางวัลของท่านในสวรรค์นั้นยิ่งใหญ่นัก เขาได้เบียดเบียนบรรดาประกาศกที่อยู่ก่อนท่านดังนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เอลียา ทำงานถวายพระเจ้าด้วยความทุกข์ยากลำบาก เอลียาต้องทนหลบหลบซ่อนซ่อน เพื่อถวายงานแด่พระเจ้า แต่คุณผู้ฟังครับพระเจ้า พระองค์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเอลียา พระองค์ส่งนกกานำขนมปังและเนื้อมาให้ทุกเช้าและทุกเย็น ย้อนมองนึกถึงเรา ชีวิตของเราและการทำงานอย่างตั้งใจเพื่อรับใช้พระเป็นเจ้าของเรา หากแม้นว่าเราตั้งใจทำงานรับใช้พระเจ้าด้วยความจริงจากใจแล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวอะไร นั่นก็หมายความว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูเราเอง วันนี้จึงมีข้อคิดที่เชิญชวนให้เราต้องคิดว่า วันนี้เรารับใช้พระเจ้า รับใช้พระองค์จากใจของเรา เราตั้งใจทำงานรับใช้พระองค์จากความจริงใจจากก้นบึ้งของหัวใจของเราแล้วหรือยัง ขอบคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์หมดเวลาลงแล้ว พรุ่งนี้จะกลับมารับใช้คุณผู้ฟังใหม่อีกครั้งในเวลาเดียวกันนี้ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนรักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ไปเด้ โอ้ย ผู้ฟังเอ้ยหันมาฟังทางนี้ มีเรื่องดีสิมากล่าวศาสนาพระคริสต์เจ้าให้เฮามันต่อพระองค์ นั่นแล้ว ศาสนาบ่ว่าไทยฝรั่งโซ เชื่อมโยงใส่เขมรลาวชาวพม่ามงแมวแถวเชิงเขาชาวป่าให้เขามาบ่ได้กันพระคิดนั้นท่านบ่ตี นั่นแล้ว โอ้ยเด้ โอ้ ผู้ฟังเอ้ย พระเยซูเฮานี้ ท่านก็ได้มาเผยแผ่ ยามที่เฮายำแย่ พระมาแก่แม่นซอยเฮา นั่นแล้ว โอ้ยน้อ ผู้ฟังเอ้ย ผู้ลังคนแทบบาย้อนคนรักมาจากไป พ้นอกหักหักสลายก็หายได้แม่นดังฝัน ผู้ฟังเอ้ยพระคุณท่านมาซอยไว้ ให้ความหักความเมตตาพัฒนาจิตใจคน ที่ห่อนหน มานานเนิน เชิญเข้ามาหาทาน หันหน้าสู่พระบิดามาซอยแก้ปัญหาใจให้ฟังท่านก่อนเป็นอย่างเดินตามทางพระทรงสอนก่อนสิหันสู่ทางหาย โอ้ย โอ้ ผู้ฟังเอ้ย ผู้ฟังเอ้ยให้ผู้ฟังคำทาน บ่มีวันสิขมคืนทางการงานกระดาบลื่นพระสงฆ์ยืน เข้าซอยเฮา นั่นแล้ว